สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
พิราบคาบข่าววันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะไปดูภารกิจของกองทัพบกค่ะเกี่ยวกับความมั่นคงด้านพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
และนั่นก็คือศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ไปชมกันครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงมีความรุนแรง ซึ่งถือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด มีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ ศบค และกระทรวงสาธารณสุข จึงได้จัดตั้งศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ ศบค ส่วนหน้า เพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้คลี่คลายโดยเร็วที่สุด
กองทัพบก โดยกองทัพภาคที่ 4 ได้ให้การสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน ปฏิบัติตามมาตรการที่สอดคล้องตามวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ ทั้งคนไทยมุสลิม และคนไทยพุทธ ขอความร่วมมือผู้นำศาสนาทำความเข้าใจกับพี่น้องมุสลิม ให้ยึดมาตรการป้องกันโควิดในการทำกิจกรรมทางศาสนา รวมทั้งขอความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ช่วยกันแก้ไขปัญหาสถานการณ์ ดำเนินการเร่งผลักดันการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ ปฏิบัติภารกิจเชิงรุก เพื่อปกป้องพี่น้องชาวไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยกองทัพบกเร่งสนับสนุนกำลังพล และยุทโธปกรณ์ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ในทุกๆมิติครับ
สำหรับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ กองทัพบกเพิ่มการสนับสนุนทั้งกำลังพลและบุคลากรด้านการแพทย์ สนับสนุนโรงพยาบาลค่ายทหาร เวชภัณฑ์ สิ่งอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งเครื่องมือทางการแพทย์ จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ทั้งการสร้างความเข้าใจถึงความสำคัญในการเข้ารับบริการฉีดวัคซีน เนื่องจากขณะนี้มีวัคซีนเพียงพอที่จะฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์ รวมทั้งสนับสนุนยานพาหนะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด-19 พร้อมจัดกำลังพลอำนวยความสะดวก ดูแล และสกัดกั้นควบคุมพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย ป้องกันการลักลอบเดินทางเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย เพื่อไม่ให้มีการนำเชื้อโรคโควิด-19 เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทย
ศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ส่วนหน้า ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะการกำกับดูแล การประสานงาน การบูรณาการ และขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งจะทำให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างรวดเร็ว คล่องตัว ซึ่งจะส่งผลให้การทำงานของกองทัพบก และเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทั้งหมด สามารถลงพื้นที่ปฏิบัติงานได้อย่างทันท่วงที และเต็มศักยภาพ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยทุกคนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติดังเดิมครับ
พี่ยีนครับ และนั่นก็คือภารกิจของศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ค่ะเรื่องการพิทักษ์ความมั่นคงนะคะของพี่น้องชาวไทยค่ะในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเรื่องของความมั่นคงที่กองทัพบกต้องดูแลค่ะ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสสำหรับวันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ